การรีเซ็ตรหัสผ่านกรณีจำรหัสไม่ได้ กรณีผู้ใช้จำรหัสไม่ได้สามารถกดลืมรหัสผ่านเพื่อตั้งค่ารหัสผ่านใหม่ได้ดังนี้ค่ะ หน้าลงชื่อเข้าใช้งานระบบเราทำการคลิกปุ่มลืมรหัสผ่านค่ะ ระบบจะแสดงหน้ารีเซ็ตรหัสผ่านเราทำการกรอกอีเมลบัญชีผู้ใช้ได้เลยค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มรีเซ็ต เสร็จแล้วระบบจะส่งอีเมลเพื่อรีเซ็ตรหัสผ่านเราทำการตรวจสอบอีเมลค่ะ ทำการคลิกอีเมลที่ได้รับจากนั้นคลิกปุ่ม Reset Password ค่ะ ระบบจะแสดงหน้ารีเซ็ตรหัสผ่านเราทำการกรอกอีเมลและรหัสผ่านใหม่ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มรีเซ็ตด้านล่าง ระบบก็จะรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่สำเร็จ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ